สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ META เพิ่มทุน OR กระแสตอบรับดี ผู้ถือหุ้นแห่จองใช้สิทธิเพียบ บริษัท META คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือ META ตัวย่อ META รายงานผลการขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนที่เสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญเดิม Right Offering ตามแบบมอบอำนาจทั่วไป General Mandate จำนวน 184 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาท ในอัตราส่วน 8 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นใหม่ ที่ราคาเสนอขาย 0.61 บาทต่อหุ้น คิดเป็นมูลค่าเงินเพิ่มทุนได้จำนวน 112,240,000 บาท นายสุภสิทธิ์โภคินจารุรัตน์ ประธานกรรมการบริหาร เผยว่า META ตั้งเป้าหมายให้บริษัทมีธุรกิจเติบโตก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราเคยพูดคุยกับผู้ถือหุ้นหลายครั้งในที่ประชุมว่า บริษัทศึกษาถึงธุรกิจรูปแบบอื่นๆอยู่เสมอ เพื่อหาโอกาสลองลงทุน หรือพัฒนาให้มีผลการดำเนินงานที่ยั่งยืน จึงทำให้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีและความสนับสนุนจากผู้ถือหุ้นติดต่อจองใช้สิทธิเพิ่มทุน RO ในครั้งนี้เกินกว่าสิทธิ ซึ่งบริษัทจะนำเงินเพิ่มทุนที่ได้นี้มาเป็นเงินทุนหมุนเวียนและเพื่อการลงทุนในอนาคต ปัจจุบัน META อยู่ระหว่างการศึกษาธุรกิจการเงินของบริษัทพิโก โซลูชั่น ไทยแลนด์ จำกัด ซึ่งเป็นผู้ให้บริการธุรกิจพิโกไฟแนนซ์ในชื่อพิโก เงินด่วนธุรกิจฟินเทค ให้สินเชื่อบุคคล กู้แบบไม่มีหลักประกันที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ พิโกโซลูชั่น มีโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจ มีศักยภาพการขยับขยายเติบโตที่ชัดเจน ในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน ตอนนี้บอร์ดของบริษัทได้ศึกษาและหารือกันอย่างเข้มข้น ถึงแนวโน้มความร่วมมืออาจจะออกมาในรูปแบบของ Hybrid Pico FinTech เสริมให้ผลงานของทั้งสองฝ่ายแข็งแกร่งมากขึ้น มั่นใจว่าจะเป็นโอกาสที่ดีและมีข่าวดีของ META ออกมาในอีกไม่ช้านี้ นายสุภสิทธิ์กล่าวเพิ่มเติม META เซ็นโมพิโกเงินด่วน เตรียมแตกลายธุรกิจการเงินชัดเจนในเดือนตุลาคมนี้ นายศุภสิทธิ์ โภคินจารุรัตน์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทเมตาคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า บริษัทส่งบริษัทย่อย บริษัทโนวาเอเชีย จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจให้คำปรึกษาทางการเงิน ที่เมตาถือหุ้น 100% ลงนามความร่วมมือกับโม บริษัทพิโกโซลูชั่นไทยแลนด์ จำกัด เจ้าของธุรกิจพิโกไฟแนนซ์ในชื่อพิโกเงินด่วน ให้บริการปล่อยสินเชื่อบุคคลแบบไม่มีหลักประกันที่ให้บริการมาอย่างประสบความสำเร็จกว่า 5 ปี ด้วยเล็งเห็นโอกาสขยายธุรกิจทางการเงิน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น ในขณะที่ผู้ให้บริการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ยังมีอยู่จำนวนจำกัด ทั้งยังเป็นธุรกิจที่ภาครัฐสนับสนุนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เมตามีแผนการพัฒนาผลงานของบริษัทให้เติบโตมากขึ้นผ่านการเพิ่มประเภทการดำเนินธุรกิจให้มีความหลากหลาย เพื่อสร้างความแข็งแกร่งด้านการเงิน จึงมองหาโอกาสที่น่าสนใจ และศึกษาการลงทุนอย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งรูปแบบธุรกิจของบริษัทพิโกโซลูชั่นไทยแลนด์จำกัด มีจุดเด่นที่ตอบโจทย์ความต้องการของทางเมตาจึงตัดสินใจเข้าลงนามความร่วมมืออย่างเต็มรูปแบบ การเข้าศึกษาธุรกิจการเงินอย่าง Exclusive ในครั้งนี้ จะส่งผลดีโดยตรงต่อเมตา เพราะนอกจากจะได้ศึกษางานที่บริษัทกำลังสนใจในเชิงลึกแล้ว หากมีผลการศึกษาที่น่าพอใจ หรือวิเคราะห์แล้วว่าเป็นประโยชน์ บริษัทก็พร้อมจะเข้าลงทุน โดยคาดว่าจะสรุปผลการศึกษาหรือทำการเจรจากับพิโกโซลูชั่นภายในเดือนตุลาคมนี้ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ